오케이.
อันนี้ก็
응.
อันนี้เป็นที่ตะกี้บิวพูดไปแล้วนะคะ เป็นตู้ที่เขาบริจาคเสื้อผ้าค่ะ แรกๆถ้าใครมาเกาหลีแล้วก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่นะคะ หรือว่าเรายังไม่มีเงินมากพอที่จะไปซื้อเนาะ จริงๆก็ไม่แพงนะคะ เสื้อผ้าแต่ถ้าฉุกเฉินอย่างเงี้ย ก็มาค้นในนี้ไปใส่ได้เลย เอาไปซักแล้วก็ไปใส่ได้เลยนะคะ แรกๆบิวก็เอามาจากในตู้นี้ค่ะ เสื้อผ้าผ้าห่มนะคะ แล้วก็รอบๆนี้ก็จะมีโต๊ะเตียง แล้วก็มีผ้าห่ม มีหม้อ มีทุกอย่างเลยเนาะ มีผ้า มีเสื้อผ้าทุกอย่างเลยรองเท้า ตรงนี้นะคะ ถ้าใครไม่ใช้แล้วไม่ใส่แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ได้นะคะ อันนี้คือที่แรกที่บิว <laughs> เป็นตลาดที่แรกที่บิวมีเสื้อผ้าใส่นะคะ แล้วก็มีผ้าห่ม แล้วก็มีของใช้นี่เองนะคะ ถ้าเราย้ายหอเนาะเนี่ยเขาก็จะเอามาทิ้งอย่างเงี้ย เราก็จะมาเก็บ 이거 안에 있어요?
음, 쓰아 있어요.
โอ้ ข้างในมีเสื้อนะคะ มีเสื้อ